สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โดมอาณาจักรสาวน้อย เรากลับมาแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนเราเดินทางมาจากบ้านหนองพระองค์เนาะ ตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพราะว่าพายุเข้าครับพี่น้องครับ กระหน่ำมาแบบ หนักแน่นเลยทีเดียวเชียวแหละ นี่เรามารถคันนี้นะครับ เฮาสิมารับ นี่ พี่น้องคันเก่าเฮามาครับพี่น้องครับ
โอ้ ตายแล้ว กินนอนแล้วบัดนี้ไป
ไปก็ไปงานนำเพิ่นบ่นี่ จะได้ไปบ่
นี่ได้ยินข่าวเขามาแสดงอนุโมทนาบุญ อนุโมทนาอาจารย์เหลี่ยมนำครับ
ครับ จะได้ไปอำลาได้บัดนี้
บ่ได้อำลา แบบว่าลาไป
ลาลง ลาลงไปเฮ็ดธุระ
นี่ไป
ไปเฮ็ดหน้า
ก็ว่าไปบวช ก็ว่าไปบวช <laughs> ลาไปเฮ็ดธุระ
ธุระหมายถึงว่า ตอนนี้เฮ็ดธุระก่อนนะ
อ๋อ ครับ
บ่ทันได้บวชครับ แต่บวชวันที่
วันที่เท่าใด วันที่ 27 กับมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่จ้ะ
แม่นครับ
อ๋อ
อนุโมทนานะครับ
สาธุบุญ เฮ็ดการสิบวชนี่บ่แม่นง่ายๆ เด้ ซ้ำสิจัดงานแล้วแต่ละเทื่ออีหลี
แม่น
มันหลายองค์ประกอบอีหลี
มันก็คือว่าล่ะ ต้องพี่ต่อน้อง
แม่น ต้องต่อพี่ต่อน้องอีกบาดนี้
นี่ก็ได้
บ่แต่ต่อพี่ต่อน้องได้บาดนี้ แขกเหรื่ออีกบาดนี้ เออ แขกไปเฮือนอื่นอีกบาดนี้
ให้แน่ว่าเตรียมตัวมาเอาเป็นปีพุ้นละ
แม่น
บ่ได้ว่าจะจอดดอก
นี่ก็ได้
ปีพุ้นละ เตรียมตัว
ซอยอาจารย์ไปแล้วครับ แม่นครับ ใส่ซองไปแล้วเรียบร้อย อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับผม
อนุโมทนาสาธุนำครับ
สาธุ
สาธุ
ได้บวช
โอ้ย วาสนาเพิ่นได้บวชเนาะ
พุ้นละ ถ้าเบิ่งก่อน พุ้นละ นั่นละ พุ้นละ นั่นละ พุ้นละ
ว่ากันเนาะ
พุ้นละ บ่ได้บวชง่ายดอกทางนี้
บ่ได้ว่าหยัง
บ่แน่ได้ ไอ้
แม่น ผมนี่เตะแล้ว ทหารเป็นแล้ว เรียนก็จบแล้ว เหลือแต่บวชนี่แหละ
หลายปีแล้ว
นี่ของผมนี่ทหารนี่ก็ผ่านมาแล้ว บ่แม่นว่าได้เป็นเด้ รอดเข่ง ยังจะบวช
อันนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว การว่าเฮ็ดจักเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ แค่นี้ถือว่า
เฮามาฮับ เฮามาฮับอีห่างเฮานะครับ นี่ครับ คิดฮอด คิดฮอด
เอาหน้าไปทำอะไรมา
ฮะ
หน้าไปทำอะไรมา
ทำไม
ฮะ
ก็ทา
ไม่มีทา
ทาครีมไง ทาไม่ทั่วใช่ไหม
ไปวิ่งไม้มาเหรอ
โอ้ โอ้ หิวอ่ะ
โอ้ย ว่าฝนตกว่ะ
พญาเสี่ยวอาบน้ำ
เออ มึงซื้อรถ ซื้อรถไปเฮีย
ไปมื้อนี้ก็สิได้เล่นบ่
โอ้ คนขับหลาย
แต่มันพอ แล้วแต่
เอา
อันนี้ เอาไว้
เราเอียงก็ มันบ่ทันได้ตั้งสติ รถ เอียงไง เอียงฟังคุณ เออ แล้วก็เป็นรถสแปร์ ต้องทำใจ
เนาะ
มันไม่มีรถ มันก็ต้อง
เอาอย่างนี้ไปก่อน เอามาเลย
บอกเลยว่า ถ้าณดลได้ขับคันนี้แล้ว ฤดูกาลหน้า เอาไปเลย
คันไหน
ไม่เอา ไม่เอา ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ ชอบไหม ชอบระบบเบรก แต่อย่างอื่นไม่ชอบ ไม่ มันมีหลายอย่างที่คนขับดูแล้วว่า สู้คันนี้ไม่ได้
แม่น สู้อีห้างเขาบ่ได้ <laughs> สู้อีห้างเขาบ่ได้ดอก
เออ สู้อีห้างบ่ได้
เจ้าพ่อ สู้อีห้างเขาบ่ได้
มันคือเอียง มันคือเอียงยังไง
ยังไม่ได้ตั้งอิหยังเลยเด้ รถสแปร์มาเลยไหม
ไหนเนี่ย
เอานี่ เอาออกมาก็เอาออกมาเลยไหม
บอกไม่ ถ้าฤดูกาลหน้าจะตันอยากขึ้นก็ไม่ว่ากันเนาะ พอเนาะ เออ เราก็ไม่ว่ากัน
สู้อีห้างเขาบ่ได้เนาะ พอเนาะ สู้ไปกับอีห้าง
มันนั่งคันนี้แล้ว มันนั่งคันแรกว่าจะเอาคันนี้นะ ผมอะ เพราะมันสวย
โอ้
เอาไปเอามา ยกให้เลยค่ะ
มันไปถืกอีหยัง
อันไหน
ไปกัดเห็นกิน
ฉันเติมน้ำมันเครื่อง
ครับ บรรยากาศที่โดม ฝนปรอยๆ ครับพี่น้องครับ ฝนปรอยๆ หลั่งย้อยค่อยมา โอ้ ครับ สวัสดีครับ อาจารย์เก๋อมือคีย์บอร์ด
ครับผม
อาจารย์เก๋อมือคีย์บอร์ด บอร์ดเป็นมือ
กดตัวใดก็บอด
ได้หยังมาล่ะ โอ้ คือได้ใส่หูแท้ เฮ้ย มื้อนี้เพิ่นสิเป็นคนมีหูเด้
ครับผม แต่กี้เว้าบ่รู้เรื่อง
จากจีน
บ่มีหู
จากจีนบ่อ้าย
บ่รู้อะ
<laughs> บ่รู้ สั่งของแท้ เดี๋ยวนี้ขึ้นอยากสั่งกันเนาะนี่ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ครับ มื้อนี้ไปชัยภูมิครับ
อ๋อ นี่กับชัยภูมิ เกษตรสมบูรณ์
โอ้
แทนชอช้าง
อยู่ภูเขียวครับ
ใกล้ๆ กันละ
ไอ้แต่จะแต่งตัวเซ็กซี่
มันแต่ยาวอยู่แต่ว่าเอาขึ้นสูงซื่อ
เออ
สบายไหม
โอเคครับพี่น้อง โอ้ย เป็นสวยแล้ว ประมาณ 8 โมงกว่าแล้วนี่ ตอนนี้คือ นี่เขาสิได้นั่งหางเอาไปแล้วพี่น้อง คิดฮอด คิดฮอด สองมื้อเพิ่นได้บ่ได้นั่ง
แต่ว่ามันเกาะอยู่บันไดพุ่นน่ะ
ก็จะได้เอาคันนี้นะครับกลับไปประจำการอยู่อู่พู้นแหล้วครับ อยู่ชัยภูมินะครับ คันนี้ก็สิได้เดินทางกันต่อครับ สัวเด้อหล่าเด้อพ่อ สัวเด้อพ่อ ตั้งแต่อีกเดือนกว่าดอกพ่อ สัวเด้อ <laughs> สัวเด้อพ่อเด้อ
กูยังไม่ได้ทำมันนั่นเลยวะ โอ้ย กูลืมเลย
เสาร์นี้ที่โดมสาวน้อยนะครับ โอ้ มื้อนี้รถแห่หน่วย 2 แม่นบ่ หน่วย 2 หน่วย 2 แม่นบ่ หน่วย 2 หน่วย 1 อ๋อ อ๋อ หน่วยนี้ 600 หน่วยนี้ 600
เวลาเขาเป็นไป
อยู่เกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ ไปตามม่วนตามซื่นกันได้ครับพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นแน่วันที่ 7 คันนี้ครับเป็นแห่อยู่บ้านหญ้าขาว
โอ้ ครับ เอาฝากเลยครับ
ฝากครับพี่น้อง วันที่ 27 ครับผม บ้านหญ้าขาวครับ ตำบลหนองกุงสวรรค์ ห่างจากนี้ไป 10 กว่าโลเด้
ครับ
บ่ไกลเลยครับพี่น้อง
นี่คันนี้เนาะ
คันนี้ครับ อันหน่วย 2 ครับ
หน่วย 2 ครับ งานบวชอาจารย์เหลี่ยมครับ
แม่นครับ
พี่น้องมาซื้อกันนะครับ โอ้ ซีวิคคันนี้รถ นี่ตัวนี้
รถอาจารย์สัญญา
ครับ
งามงามงาม
งามงามงามซีวิค
มา
แต่ว่าซีวิคเปลืองน้ำมัน <laughs> เพราะว่ามันกินน้ำมัน เพราะว่ามันกิน แม่นแฮงกินน้ำมัน บางคนก็บ่มัก แต่งาม งามแฮง งามแฮง โอเคพี่น้อง ในคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยทุกๆท่านด้วยกันละกันครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานำนะครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ทักทายพี่น้องเช้านี้ครับ กับคลิปอยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งก็คลิปต่อไปสิพาไปเฮ็ดหยัง เฮาสิเดินทางจักโมงครับ เดี๋ยวสิมาแจ้งให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ โอเค ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ